ขอเชิญร่วมงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิตวัดป่าเรไรตำบลทับคล้ออำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรระหว่างวันที่ 27 ธันวาคมถึงวันที่ 4 มกราคมปี 61 รวมงาน 9 วัน 9 คืนและในวันที่ 25 ธันวาคมปี 60 ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกในเวลา 14:09 น.โดยจะมีพระคณาจารย์นั่งปกอธิษฐานจิตเช่นหลวงพ่อโกศลหลวงพ่อวันหลวงปู่แขกหลวงพ่อพยนต์หลวงพ่อพิมพ์หลวงพ่อผิงหลวงพ่ออั้นหลายคณาจารย์นั่งอธิษฐานจิตวัตถุมงคลกลางคืนสนุกสนานกับการชมลิเกคณะแสงวิรัตและทัศนัยไก่ฟ้าทุกคืนพร้อมยังสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคทุกคืนและยังชมคอนเสิร์ตวงใหญ่ทุกคืนอย่าลืม 27 ธันวาคม ถึง 4 มกราคมปี 61 ร่วมงานบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิตวัดป่าเรไร สำหรับท่านที่ต้องการที่จะจองมีดตัดหวายสามารถติดต่อสอบถามได้ที่พระครูประดัดวิชาญเตชะวโรที่เบอร์โทรศัพท์ 0873177636 พระมหาอุดมสิริปัญโยที่เบอร์โทรศัพท์ 0845961765 ท่านรองนายกวิชัยคนไหวที่เบอร์โทรศัพท์ 0848178515 หรือที่ผู้ใหญ่ฟราวุธทับพุ่ม 0816807859